ได้ใช่ไหมบอกเต็มที่ได้เลย
อ่ากระทืบยังไงก็ได้ก็ผ่านนะครับผู้กิจพรามประยูนครับผู้ชี้ขาดครับถาวรเอียงอุบลสมชัยกระโหทองและก็สนองอวบอิ่มนะครับให้คะแนนสามท่านครับ
ไม่ค่อยเห็นครับผู้หญิงมาถอดมงคลให้กับผู้ชายผมว่าภรรยาถอดให้สามีแน่เลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับถ้าผมต่อยมวยผมให้ภรรยาถอดให้นะครับ
เหรอ
มันเป็นความสิริมงคลมากครับมิสเตอร์ป๋องใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าคือถ้าเกิดเห็นหน้าภรรยาเสร็จปุ๊บคนอื่นเราก็ไม่กลัวละ
โอ้โหอยู่กับมันทนมันได้คิดดูคนอื่นจะไปกลัวทำไมครับมาดูยกที่หนึ่งครับ
ครับผม อ่า
โอ้ยช้างชนช้างครับแหม่ยังกับศึกยุทธหัตถีอืมเอาสิครับหนึ่งสองฮุกอุ้ยมิสเตอร์ป๋อง
ครับผมเตะขวานะครับแล้วก็แม่ก้นจำเบ้าไปครับทางด้านของเพชรพังงาครับ
โอ้ ความเป็นมวยนี่ไม่ธรรมดาครับ โดยเฉพาะเทรนนี่รถถังฝั่งออสเตรเลียแล้วครับแบบนี้โอ้ยต่อยซ้าย
โอ้โหยืนอยู่ได้ครับทางด้านของเพชรพังงาครับเอาหมัดขวาคืนครับโอ้เทรนนี่จังหวะเข้าออกเร็วเหมือนกันครับ
ถ้าใช้หมัดต่อยแบบสากลนี่นึกถึงนี่แหละครับไมค์ไทสันเลยนะฮะจะไปเร็วหรือเปล่าครับอาวุธมวยไทยต้องมีเตะมีแข้งด้วยนะเพชรพังงานี่แน่แข้งขวา
แม่ซ้ายขวานี่หลุดครับเอาซ้ายก็หลุดอีกขวาโอ้โหเต็มเต็มนะครับแต่ว่าโดนบวกหมัดขวาครับ
เสียหลักเสียเหลี่ยมครับแม่คู่นี้ต่อยโอ้ยมีแตกแล้วพี่มิสเตอร์ป๋อง
ก็เหนือคิ้วฝั่งซ้ายของเทรนนะครับหมัดขวาหมัดขวาไปอีกทีนึงเอาเพชรพังงาหลวมไปหน่อยฮะ
โอ้โหรุ่นใหญ่ขนาดนี้ครับหมัดแต่ละหมัดนี่ต้องบล็อกให้ดีครับหลุดไม่ได้ครับยังกับไม้หน้าสามฟาดแหละครับสู้สิครับเทรนเทรนหนึ่งสอง
คือถ้าเกิดน็อกไปเนี่ยก็ต้องใช้รถเครนมายกกันนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าเปลนี่คงยกไม่ไหวครับ
ครับเทรนต้องจะหิ้วกันเลยทีเดียวครับโอ้โหแต่แกสักยันต์ทั้งตัวเลยจริงครับเทรนเนี่ย ความเป็นมวยใช้ได้มิสเตอร์ป๋อง
ใช้ได้เลยฮะ
ชกมาเพียงแค่แปดครั้งนะฮะ
อืมคล่องแคล่วว่องไวครับแปดครั้งที่เมืองไทยนะครับแต่ว่าที่ต่างประเทศนี้พอสมควร
อืม อ่า แต่ว่าตอนนี้คิ้วซ้ายนี่แตกครับเลือดไหลมาแล้วนิดๆซิบซิบลิบซิบ
โอ้โหหมัดขวาครับทิ้งทิ้งอ้าวโอ้นี่ขนาดนี่ขนาดเฉียวๆนะครับเอาขาเป็นอะไรครับเพชรพังงา
มัน
ขาเป็นอะไรฮะ
โอ้โหยางอย่าแตกกันแล้วกันครับ ใหญ่ๆหนักๆแบบนี้
เนี่ยครับขาเพชรพังงามีปัญหาแหละครับ
เอ๊
เนี่ยครับขามีปัญหาครับ
เหมือนจะเจ็บๆหรือยังไงครับอย่าออกอาการครับเพชรพังงาอย่างนี้ยังไง
ครับ
โอ้ยเอาสิ
โอ้พร้อมบวกครับเพชรพังงาพร้อมบวกเอาโดนขวาครับ
โอ้ย ผมว่าขามีปัญหาครับพี่ตะป๋อง
ใช่ฮะ โอ้จังหวะล้มมันผิดท่าไปหน่อยนะครับเอาละครับกวักมือเรียกครับเพชรพังงากวักมือเรียกเฉยเลยอ้าวเทรนเทรนหมัดขวาหมัดซ้ายเพชรพังงาว่ายังไง
ขุดบ่อ ขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าเพชรพังงาอ้าว
แม่เรียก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 เข้าเรียกครับ
เรียกมาโดนหรือเรียกให้เขามาโดน
อ่าไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ไม่ได้ไม่รู้ใครจะโดนใครครับจิ้มขวาครับโอ้โห
โอ้ย
แล้วจะเรียกทำไมฮะ
เรียกไม่โดนโอ้ยยับทีเดียวขาอ่อนหงายท้องไปเลยครับ
<laughs> เจ็บที่ขาแล้วครับเอารถเครนครับรถเครน
ยัง ยังไหวครับยังไหวมิสเตอร์ป๋อง
ไหวอยู่นะครับเอาไหวครับ
ยังไม่ ยังเอ๊ะขาแกเหมือนจะไม่ค่อยดีนะฮะ
อืมเอาไหวครับโอ้แม่ระฆังระฆังจะช่วยไหม
ระฆังจ๋าระฆังจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ระฆังจะช่วยไหม
โอ้ยเรียบร้ อยครับเทน
ก็พยายามจะนึกถึงหน้าเมียอยู่แล้วนะครับเพชรพังงาครับแต่ว่าร่างกายไม่ไหวฮะ
อืม โอ้โหต้องบอกว่ารถถังฝั่งออสเตรเลียก็เดินบุกเดินชนโอ้ลุยจริงๆครับเรียบร้อยจริงๆครับลูกนี้ ต้านไม่ไหวครับเพชรพังงา สอพายุฝนครับโดนพายุหมัดของเทรนครับเรียบร้อยเลย
หัวใจนะสู้ดีมากนะครับเพชรพังงาครับแต่ว่าร่างกายไม่เอื้ออำนวยครับมีปัญหาที่ขาครับ
อือหือ
โดนหมัดนะทนไหวฮะ
ครับ
นะแต่ขาน่าจะมีปัญหาแหละ
อืมน่าจะตัวใหญ่แล้วหัวเข่าเลยบางอย่าง ดูภาพช้าๆ come on man come on man
กวักกวักมือเรียกอ่ะกวักมือเรียกอ่ะ
เออ ดูตาดูตาชำเลืองด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าตาโอ้ยฮุกซ้ายตรงนี้
โดนหมัดขวาครับเต็มๆแล้วโดนลำตัวอีกแม่แกต่อยตามตำรานะครับซ้ายบนขวาล่างครับอีกครั้งหนึ่งครับเอาแขนไปติดเชือกด้วย
อืม มันต้องมีลูกตามครับ
แขนไปติดเชือกด้วย
แล้วจะจับเชือกไว้ทำไมล่ะครับ
เออแล้วจะจับทำไมครับแม่
เออ
ก็ไม่มีหมัดมาป้องกันนะครับ ดูฮะดูเทรนครับ
อื
ซ้ายขวาตัดลำตัว
มโอ้ ย นี่ครับตามสู้ครับ กรรมการภูกิจปรับอยู่อ้าวตีนถีบไว้ลงอีกทีหนึ่ง ทำไมล่ะฮะ
ครับผม
กันไว้ใช่ไหม
กันกันกัน
โอ้ โหดูฮะดูครับ
โอ้
เอาละครับ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาประกาศผลนะครับสำหรับคู่แรกของเรานะครับ ผู้ชนะของเรานะครับ The winner is Trent Fitzgerald.
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอ้โห มาครั้งแรกของเราก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ในการชกรุ่นเฮฟวีเวทนี้กับไทยไฟท์ของเรา